คลิปนี้จะพาเพื่อนๆมาทำดอกไม้แบบนี้นะคะ หรือว่าดอกเดซี่ ก็เราจะใช้เป็นสีชมพูบานเย็น สีเหลือง แล้วก็สีเขียวนะคะ เรามาเริ่มต้นทำกันเลยค่ะ ก็เราจะเริ่มจากสีชมพูก่อนนะคะ เราจะใช้ 1 เส้นค่ะ ขนาดปกติเลยนะคะ ก็เราจะใช้เป็นอันนี้เนาะ แล้วก็มาพันทั้งหมด 5 รอบค่ะ เสร็จแล้วเราก็รวบ ก็บิด 1 รอบ เอาด้านหนึ่งสอดด้านใน แล้วก็ทั้งสองเส้นเอามาพันกัน พอพันกันแบบนี้เสร็จแล้วเราก็มาแยกทำกลีบทั้งหมด 5 กลีบนะคะ เราก็มาจัดกลีบให้สวย หลังจากแบบทำแบบนี้เสร็จแล้วนะคะ เราก็เอาด้านที่มีเศษเนี่ยค่ะ อยู่ด้านในก็พับกลีบขึ้นมา ดันกลีบขึ้นมา 5 กลีบ แล้วก็จัดให้กลีบมันทั้ง 5 กลีบหันเข้าด้านในแบบนี้นะคะ พอทำแบบนี้เสร็จแล้ว เราก็มาดัดตรงปลายออกค่ะ แบบนี้ ให้บานๆ ประมาณนี้นะคะ พอทำแบบนี้เสร็จแล้วค่ะ เราก็เอาเส้นสีเขียวนะคะ มาพับครึ่ง แล้วก็ตัดแบ่งค่ะ เราจะใช้แค่ครึ่งเดียวนะคะ หรือว่าอันนี้จะยาวประมาณ 15 เซนเนาะ ก็มาม้วนตรงนี้สักเล็กน้อยนิดนึง เสร็จแล้วเราก็ใช้ไม้เสียบลูกชิ้นเนี่ยค่ะ มาจิ้มตรงกลางดอก แบบนี้ให้มันทะลุด้านหลังนี้นะคะ เป็นชี้ให้แทงให้นำทางเส้นนี้ค่ะ ก็เราก็ดันตัวนี้ ทีนี้ตรงนี้เราก็ทากาวสักเล็กน้อยนะคะ ก็ดันมาติดแบบนี้ ทีนี้เราก็พักอันนี้ก่อน เราจะมาทำตัวเกสรด้านในนะคะ อันนี้เราจะใช้ความยาว อยู่ที่ประมาณ 7 เซนครึ่งนะคะ 7 เซนถึง 7 เซนครึ่ง แล้วก็มาม้วน เราจะใช้เป็นไม้เสียบลูกชิ้นเนี่ยค่ะม้วน พันเอาลวดสีเหลืองเนี่ยค่ะมาพันให้เป็นเกสรด้านในนะคะ พันตัวไม้เสียบลูกชิ้นแล้วมันก็จะได้สวยขึ้น แล้วก็ทำง่ายด้วยค่ะแบบนี้ ก็ดึงออกมา ก็จะกดปลายนี้เข้าเล็กน้อย ก็จะประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็เอากาวมาติดได้เลย พอเราติดกาวแบบนี้เสร็จแล้วเราก็มา ติดเกสรด้านในเสร็จแล้วเราก็มาจัดกลีบให้ เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วเรียบร้อย ก็จะประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆก็สามารถทำเป็น ใส่เป็นแจกันก็ได้หรือทำเป็นดอกแซมช่อดอกไม้ก็ได้นะคะ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดเซฟไปทำตามกันดูได้นะ หรือว่า คอมเมนต์มาสอบถามกันได้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ